สบายดีพี่น้อง มิวกี้สิไปไสบอกปลาลุงดู
เอาพี่พี่พี่ก็บอกเซฟ
เก็บหมักบกบ่แม่นเก็บหมักเพชร เอาดอกเห็ดหลายอหลีเบิ่งเนี่ยพี่น้องเพิ่นหาเก็บดอกเห็ดแห้ง เห็ดน้ำหมากแต่ว่ามัน มันเบิ่งได้ให้แม่ แต่ว่ามันบ่งามแต่มิวกี้ก็เก็บเอาไปลิ่นของเพิ่นหั่นนี่ เพราะว่ายังพอมันอยู่เดินเทียงไก่ก็เขี่ยงัวก็เหยียบ ดอกไปสินะไก่เขี่ยมันก็เลยเหี่ยวก็เลยยังเบิดนี่เด้นี่เห็ดเห็นบ่นี่นี่นี่ ป้ามันออกลายเลยเขาไปเลาะแคมห้วยยันลายอยู่นี่มันออกมาใหม่นี่ แถวเดินนะมันนี่ค่ะบอนมันเคยออกนี่ มันเหี่ยวมันยัง
แม่แม่
เออแมงปวกแมงปวกนี่พี่น้อง เขามันจบดีนี่ลายเด้นี่ ผู้ผู้มีเมื่อกี้ผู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 ้ลายอะไรผู้ อันนั้นแหละ แต่คอยบ่ได้เอาไปกินดอกเพราะว่ามันบ่งามแต่มิวกี้เพิ่นก็อยากเก็บใส่กระตาเรื่องของเรื่องว่าสิพากันไปเก็บหมักกระบกวันนี้นะ บัดนี้เพิ่นเห็นเฮ็ดเพิ่นก็เลยเก็บ บางดอกก็แข็งดีอยู่นะ บางดอกก็แข็งดีอยู่แต่ว่า มิวกี้เพิ่นก็ สะออนเพิ่นก็มักเก็บมักดอกเฮ็ดมักลิ้นเอาง่ายๆก็เลยเอาให้เพิ่นเก็บลิ้นซะ เอาใส่กระตา นี่ว้าแถวเดินเทียง ฮะนอกจูมใหม่ก็หลายหลายพี่น้องนี่ แต่ว่ามันแปลนเกินไปทั้งวัวทั้งไก่เห็ดมันนี่อ้าว เมื่อกี้ได้ดอกเห็ดหลายไปเก็บมังบกก่อน
เจ๊ปะบุ๊ก
แม่พอชัยมาละ มาหับเอาไปเมื่อเฮือนละ เพิ่นเห็นโอ้โหเพิ่นว่าป้าหลายอหลีว่ะมันหันเหี่ยวเท่าเบิดละนี่นี่หลายหลาย ดอกนี่งามอหลีเมื่อกี้นี่ ดอกจูมตัวเปาะตัวเปาะเบิ่งได้พี่น้องเขามันจบดีนี่มันไก่บ่เห็ดงัวบ่เห็ดงามพอแกงเพิ่นเห็นอีกนะ ว้ามิวดอกนี่งามอหลีมิว เออแต่เก่าข่อยเห็นแต่มันออกแต่แถวหัวโพนอันเดียวอันนั้นนี่ขึ้นออกตัวทีบเอาดีๆเด้อดอกนี่งาม โอ้โห มิวกี้ได้เก็บเห็ด สมปรารถนามิวกี้มิวกี้อยากไปเก็บเห็ดตั้งแต่สิใด
แม่อยากพี่เจ๊
มันเบิดแล้วลูก
สบายดีจ้าลุง
เออเออเออเอาถือเอาเบิ่งอีหล่าได้เฮ็ดลายว้าวโตได้เฮ็ดลายหรือคำหาอีกนี่ได้อีกแล้วนี่เนาะ
แม่แม่แม่อีลูกไปหาหลอกแค่ดู
เออบอกแม่ไว้ใช้แล้วนะหอนนี่เด้พี่น้อง
เจ๊บอกเจ๊
เก็บดอก
เจ๊บอกเจ๊ดิ
สิเมื่อน้ำข่อยบ่พอดีค่ะ
หนูอ่ะ
เมื่อเฮ็ดยัง
เห็นบ่
บัว
เฮ้อดอกใหม่
ใช่
อ่ะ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 มากระบกสิใส่ทับเฮ็ดอีหล่านี่บ่
มันก็น่ะบ่แล้ว
เบิ่งในเฮ็ดเพิ่นเก็บเอา มันก็ยัง
แม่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 
มันก็แตกเลยเห็ด
เอ้ามันเก็บลิ้นซื้อได้น้ำรถเอาเลย
อ้าวอย่ารวยเบะอย่าอู
เออเนี่ยดอกเหี่ยวๆดอกยังเก็บไปเบิดตามภาษามิกี้เก็บลิ้น มาเทเทเฮ็ดออกก่อนมาไว้สิเอามังบกใส่มังจะได้เฮ็ดมันหักเบิดทำมาไว้ไว้ ป้าบ่ให้เอากระต่าใส่อันนี้บัดนี้ แม่ว่าสิเอากระต่ามาใส่มักกะบกบ่บ่ให้ใส่ เบิ่งนี่มักกะบกมันจะหมากใหญ่ๆนี่ สะอ่อนมันนี่ ผ่าแล้วพลอยๆจนในหมูมากินเบิดยามแห้งๆกว่านี้ ไปเบิ่งมะกล้วยแล้วก็มะกล้วยหักผมไปเบิ่งมะกล้วยเลย โอ้ กระต่ามากระต่ามามิวกี้ เก็บซอยกันนี่ไว้ไว้ ลายลีมากระบกนี่ มีแต่หมากใหญ่ๆนี่มาไว้
ยอยอยอ
เอามา เอามาไว้ไว้ไว้
กินข้าวกับหยัง
เอามาลูกมามา
กินข้าวกับหยัง ฮะ กินข้าวกับหยังเว้นนี่
กินข้าวกับยังบอก เอ้าแม่เอามากระบกใส่ก่อน
เอามากระบอกใส่ก่อน
จนมันแตกหั่น จะหมากใหญ่ๆ
โมจิ กินข้าวกับหยังเว้นนี่
ทำไมเจ๊คะ
อ้าว
เจ๊เจ๊ออกบอกจะบอก
เก็บมาให้แม่ไว้เก็บใส่กันไว้ไว้ เก็บมาใส่หลายๆมากระบกบุญอึดได้ยาก สะอ่อนมันหลายหรือจะหน่อยหมูกินเบิดยามแรงแล้วหมูมากินพี่น้องมันย่ำพัวย่ำพัวแล้วแบบเหลือแต่เปลือกมันเถอะนะ ข้าวเก็บข้าวเก็บ
มาไว้กูบ่ได้ปิดประตูได้กี่เอ้ย
มาจริงนะ
เออแม่น
เป็นหาบผู้กระเจ้าอันนี้นี่กระเจ้าเอามาเอาเป็นหาบนะ หมากกระบกกกมันหมากหมากใหญ่
แม่แม่นี่
ปวดเหนียว
ดูดูก็นี่เออ
เก็บเก็บเก็บ
ตัวนี้
เออเก็บเอาเลยตัวใดก็คือกันหั่นล่ะ
ตัวนี้
ไปแล้วเพิ่งจะเพ
ตลาด
ทอดอืดๆแถวใดนะแถวนอก
อ่ะ เข้าในเฮือนผู้ใด อัน
เพิ่นจะเข้าในเฮือนจักว่าเพิ่น
ว่าจะเข้าตลาดก็บ่ได้เข้า
บ่อัดว่ามันเข้า ได้ลูกอยู่เฮือน
แม่แม่แม่เจ็บอีก
เอากระต่ายมาลูกเอากระต่ายนี่นะ งัวมันกินแล้วมันคายอยู่นี่ ขนาดโตอยู่
แม่นบ่แม่นปวกแห่นมันบ่นี่
เฮ้ยมันเป็นมันได้ปวกแม่นแล้วงูว่ากว่ามันเข่าหัวได้เด้ มีแต่เก่าแล้วมันฆ่าหัวมันเข่าหัวได้แล้วพวกแฮน ได้ย้อนเลยเนาะเออเก็บใส่ ไอ้ย้อนอยู่ได้คนน้อย
ดูแกแม่ให้น้อง
อืมช่วยแม่เก็บหมักบก
แม่อีก
ใส่คลิปให้
พอดีพาใคร
มิวกี้เก็บหมักบกแล้ว อ่ะถือว่าพี่กระตา
เอิ้นปลาลุงนะแม่เอิ้นปลาลุงเก็บบังบกนะแม่ ปลาลุงมาเก็บบังบกน้ำข่อยเด้อสะ
ไปลุง
ว้าวไหม
สวัสดีจ้าลุงดูดูดู
เก็บเล็กน้อย
ดูดูได้มา
บ่ได้หาค่ะก็ไม่ดอกเห็ดก็ได้เก็บลิ้นจะอ่อนชาวมิวกี้
ชามือกี่จะเห็นยังนะ
ดินทรายถมมันให้หลาย บางคนก็จะเอาเสียมเนาะ เด้ลูกผู้บ่ได้อึดผู้ผู้
เก็บเอาไว้ไว้กี้เอาละลาย ว่าจะหน่อยให้มันมันๆแล้วก็คั่ว
พ่อยแล้วนะหันยังบ่มันนะมันยังบ่แห้งค่ะเด้มันยังเปียกอยู่
เออมันยังเปียก
อันพ่อยลองผ่าเบิ่ง เออมันอยู่ขี้ดินนี่ เอากระสิแซ่บอยู่ดอกมันมัน
พี่ตาดูนะที่ดินนะ แม่ดูนะ
ยังอยู่ไหน อะเด้หาลูกกองอยู่นี่เก็บเอา
มา มางัง
นี่อ่ะมากระบอกนี่เก็บใส่ตาอ่ะ โอ้หมดแดง แดงครบค้นแล้วนี่
แม่ยังก็ผล
เออเออ
ผมมาชีดีไร
อืม
นอนนาหรอวะกี่มื้อนี่
เมื่อบ่มื้อนี้ฮะ บ่มิว
นอนนาลำใหญ่โอบ่
ผู้ผู้ผู้ลูกผู้นอนนะบ่หรือสิเมื่อนำแม่
บ่กี่
ดูที่เรือแล้วแม่
คือบ่นอนนะมื้อนี้บ่
แม่แดง
เออหมูแดง
เห็นไหม
อืม
น้องนะ
เห็นแม่เมื่อบ่อยู่ดอกจี
เบ๊เย้
เดะอยู่เที่ยง
นอนนานะอีเวเด้อ
เออเออเรือเรากูควร
อยากมาเป็น
เสสิหมอไปเก็บมากระบกไปสิหมอ เก็บกระบกแล้วมีกี่ไป
มาพี่มาพี่มาพี่นี่
เออ
เอิ้นมันเก็บผักบกแล้ว
พี่พี่พี่ อุ้ย
โอ้พอดีเก็บบกหลาย
มาเจ็บแล้
ได้ย้อนเนาะนี่เนาะ
ว เอาเอามือ
เก็บมาเอิ้นได้
เก็บละลายเก็บละลาย
เออหมดแดงลูก
ไผกว่ามาอยู่
ใครก็มามา
เอา
มีประโยชน์คือกันแล้วเนาะสีหมอก
เห่าเรือบ่กินเลย คนมันก็ต้องใช้ก็มาแล้ว เก็บ
ไม่ว้าว
พี่นักเอากระต่ายมาพี่ไว้ลายลีนี่น้อยแม่กองไว้
ดูตุงตุง
เอากระต่ายไปให้แม่ไว้ไว้
นะ
นักกับไว้โลด
คนก็จะพวกบักลายหนึ่งใส่คนอีกไอ้หัว เดี๋ยวแม่ไปเอาเองสาวพี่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 ลามาลอกเก็บเสร็จตาอยู่สิไหม เออคือดอกเฮ็ดดินแล้วนี่
แม่แม่
บกสิทับมันหักว่างมาหันละ
เบิ่งแล้วลงเบิ่งแล้วเข่าพอเกี่ยวแล้ว
บ่ได้ลงเบิ่งเลย อยู่แถวตูบ บ่ได้เบิ่งใกล้เถอะบ่ได้
ก้มแล้วที่เข่าแน่นี่วางตูบนี่
ก้มกับโตก้มโตบ่อนะ ก้มกับบ่ทันได้เบ่งขักหรอกข่าวนี่ค่ะ คันน้ำมันบ่มีมันสิคักอยู่บ่
บ่บ่ได้ดอกน้ำมันแห้งเบิด
มันแห้งโพดไข่แถวลุบๆที่สุดเนาะ
กว่า อืม
ข้าวมันงันอยู่นะ โตยังบ่ทันได้ก้มก็มีโตก้มก็กำลังเป็นน้ำนมหั่นนะ
อืม
บ่ทันได้เบ่งกูว่ามันสิเต็มมิดเต็มหน่วยบ่มันบ่มีน้ำ แห้งของของ กระบอกลายแห้งแต่ว่ามื้อนี้ฟ้าวเก็บซำใดซำหนึ่งก็สิยาแล้วนี่ เขาไปเก็บก็ไปใหญ่วันนี่ก็ได้เข่งกระตาบ่มิว
เก็บใช้นี่นี่
เออนี่นี่แหละเฮ็ดเพิ่นเก็บหรือกูจะมาเก็บนี่ ได้เข่งกระตาซำนี่แหละ
แม่นี่อันนี้อันนี้
คอยใช้มากมากได้ มากระบอกขัว อืม
กายพี่กายนี่ก็มีละหมากละใจกาคุ้มให้ผ่าน
ต้นมันพี่น้อง
กกนี่แหละสุดยอดความขับของกระบอก หน้าแรงจังหน่อยหมูกับมายำ ทั้งนี้ก็อยากหมูว่ะ จมขี้ดิน น้ำไหลขี้ดินถม
ต้องเอาเสียมขัว
เออเสียงครัวเอา ครัวสิหลอก
ท่านบักซี่หมอกดำขวัดเบิด
แถวให้หน้าแถวน้ำเริ่มลงยังไงเห็นแตะบอนมันขวัดกินปะเพาะอะไรปะ มือใหม่โอกาสหน้าว่างๆอย่ามาเก็บอีก ต้องอีได้เก็บก็ซ้ำนี่แหละเมื่อวานเข่งกันตาบุเข่งกันใดซ้ำนี่
คันยังโลละสาวสามสิบผู้ใดเดียวนี่
มือเนาะ
เออบ่ได้ได้
เอาผู้ก็จะผ่าคายก็จะเสียมมาครัวแล้วนี่
เออบ่ได้ได้ได้โลละสิบปลายพัน
ขนาดมากน้อยๆบุเป็นตาเรื่องก็จะก็ยังทีเอา
หมากใหญ่ๆสิก็เจ้าแห่งคักแล้วค่ะจัง
ใหญ่ๆจังตึง
คะแนนเขาฮู้ว่า ต้นนี้มันหมากได้
เออ ปวดเหี่ยวแห้งเลยปะลูกปะปวดเหี่ยวแห้งเลยเอาเสียมมาคุยเอา
แม่แม่
ใช่ ออก ปะเพราะอะไรพี่น้องเอ้ยไปใหม่เก็บ
ไปเด้อกี้
ปะนะปะเมื่อปะลูกปะ ฮะ
เอ้าอะไรชื่อมันจะบอก
เป็นยังคือบ่ถือ บ่
เนี่ย
อีหล่าเป็นยังคือบ่ถือ ไปย่างป่ะป่ะป่ะนี่เด้พี่น้อง วันนี้มิวกี้กับยายมาเก็บก็ได้สำเร็จเครื่องกระตา หน่วยนี่นี่หกกได้ก็ บ่ทอกกนี่คักคัก หมากมันใหญ่เม็ดมันใหญ่ตึง โอเคพี่น้องพอคลิปหน้า
บ่ได้เมื่อน้ำได้หมื้นี้ได้
ขอบคุณเบอร์สุขุทุกคนเด้อ ตรงปลาไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ เข้าบ้านก่อนบ่แม่นมักบกลุงน้ำวิทย์กกมาแล้วบ่มี สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าปะลุงก่อน บายบายปะลุงก่อน
บ๊ายบา
ทุจ้าทุจ้ามิกกี้เมื่อบ้านก่อนอืมอืมไป
ย
เออเก่งอืมไปย่างบัดนี้
ทูต้า